สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยในวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่18มิถุนายน2566เวลา 14:30 น.โดยประมาณครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยไทย7สีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอเท่าใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่18มิถุนายน2566นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือแมนยูสิทธิ์เจนิ่มนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันพิกัด131ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือฤทธิชัยปอพินพัฒน์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพิกัด118ปอนด์นะครับและคู่ที่3นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือหยกคีรีสอเพชรจำรัดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงพิกัด119ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเดโชปอบริลักษ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงพิกัด127ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ @pk24 ครับ ส่วนแฟนมวยที่ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นรายพิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ส่งเฉพาะมวยไทย5ยกนะครับสมัครวันนี้150 บาทนะครับดูได้4อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์เป็นรายพิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่18มิถุนายน2566นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับผลงานและสำหรับสัปดาห์นี้ก็ยังคงเป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1เลยนะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือแมนยูสิทธิ์เจนิ่มนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็ชาติเกรียงไกรอภิชาติมวยไทยนะครับพิกัด131ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป็นอยู่นี่เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับวัย 20 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด 99 นะครับมีเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีเจนิ่มนะครับติ้มดวนปวดหอมนะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับอาวุธหนักแรงนะครับหมัดศอกคมนะครับฟอร์มสดเลยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงแมนยูก็มีชนะคะแนนยาซีนเพชรเกียรติเพชรนะครับที่เวทีตะวันนานะครับเป็นนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ชนะคะแนนเยียหม่องนะครับสจิตสนองชาตินะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์นะครับล่าสุดนี้ก็ย้ำแค้นนะครับชนะคะแนนเยียหม่องสจิตสนองชาติที่เวทีราชดำเนินอีกหนึ่งครั้งนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับแต่ว่าเป็นการชกกับนักมวยต่างชาติทั้ง3ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์เมคินนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัย 19 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่จอมโหดออโต้อาวันนะครับมีทางด้านจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์หรือว่าหมูปิ้งอร่อยจุเมยนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมือขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขวาถอยขวาแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกคมรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีแพ้น็อกยกที่4นะครับน้องรถบ้านเจริญสุขนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในศึกมหกรรมมวยไทยวันเกษตรแฟร์นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ย้ายศึกมาอยู่กับทางด้านจอมโหดนะครับก่อนหน้านั้นจะอยู่ใช้สีเสื้ออภิชาติมวยไทยนะครับแต่ว่าอภิชาติมวยไทยในยุบค่ายไปนะครับก็ทางด้านพยัคฆ์เมคินก็ได้เข้ามาอยู่ในความดูแลของจอมโหดนะครับอยู่ที่จอมโหดออโต้อาวันนะครับแล้วก็มาเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงนะครับก็ชนะคะแนนคมเพชรวอสุขสันต์ที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนเพชรวีโวลูกของกลางที่เวทีราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ก็แพ้1ไฟแล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับแมนยูจะดูดีกว่านะครับเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ข้อเสียของทางด้านแมนยูก็คือนะครับช่วงหลังๆก็จะชกกับนักมวยต่างชาติสักส่วนใหญ่เลยนะครับมี3ยกบ้าง5ยกบ้างนะครับก็ดูว่าส่วนใหญ่จะชกกับนักมวยต่างชาตินะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ส่วนใหญ่3ไฟหลังสุดนี่จะชกกับนักมวยไทยทั้งสิ้นนะครับในรูปแบบ5ยกทั้งสิ้นเลยนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนะครับมีแพ้บ้างแล้วก็มีชนะบ้างนะครับแต่ว่า2ไฟล่าสุดนี้ก็ชนะรวดเลยนะครับแต่การเคลื่อนไหวในรูปแบบ5ยกน่าจะเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่าผมมองว่าการยืนระยะท้ายๆนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่น่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าชกกับนักมวยไทยแล้วก็ในรูปแบบ5ยกเป็นประจำสม่ำเสมอเลยนะครับชื่อมวยกระดูกมวยนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ไม่เป็นรองด้วยนะครับเพราะว่าชื่อเก่าของเขาก็คือชาติเกรียงไกรอภิชาติมวยไทยนะครับก็ดูว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินไม่เป็นรองทางด้านฝ่ายแดงด้วยนะครับคู่นี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันนะครับ หลังๆจะชกในรูปแบบ5ยกกับนักมวยไทยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมมองว่าการยืนระยะน่าจะยืนระยะได้มั่นคงกว่าไปปลายน่าจะเอาชนะแมนยูซิเจนิมนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่1คู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันครับ มาถึงคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือฤทธิชัยปอพินพัฒน์นะครับหรือว่าสสมานกาเมนนะครับหรือว่าครัวจิรพัฒน์ซีฟู้ดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับหรือว่าภาคภูมิเกียรติเจริญชัยนะครับพิกัด118 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับฤทธิชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีวัย 18 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สสมานกาเมนนะครับมีเสียสมานบุญยอนะครับเป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกคมนะครับฟอร์มสดเลยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดก็มีชนะคะแนนแมนซิเจนิมนะครับที่เวทีตะวันนานะครับหลังจากนั้นนะครับก็ชนะคะแนนแมนซิเจนิมที่เวทีราชดำเนินอีกครั้งนะครับล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องเลยนะครับชนะคะแนนก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับที่เวทีช่อง7 สีนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับแต่ก็โชว์ฟอร์มสวยนะครับตามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟต์ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นพยัคฆ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับวัย 20 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการเชฟเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์นะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีเสียศักดิ์นะครับศักดาชุมเกตนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับ ฟอร์มสดนะครับฟอร์มสดนะครับแต่ว่ามาสะดุดเพียงไฟล่าสุดเพียงไฟเดียวเท่านั้นนะครับถ้ายังจำกันได้นะครับเด่นพยัคฆ์นี้ก็เข้าร่วมชิงชัยในมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 นะครับที่กำลังแข่งขันกันอยู่นะครับแล้วก็เคยถูกคาดหมายให้เป็น1 ใน 4 ในตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ด้วยนะครับแต่ว่าทางด้านเด่นพยัคฆ์นี่โชคร้ายนะครับเพราะว่าไฟล่าสุดนี้ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรดีลาในยกที่2นะครับโดนฟันศอกดั้งหักนะครับแล้วก็รักษาอาการบาดเจ็บหายไม่ทันที่จะทำการแข่งขันต่อนะครับสุดท้ายจึงต้องถอน ออกจากการแข่งขันมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 นะครับฝีไม้ลายมือนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เธอเคยถูกคาดหมายให้เป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ด้วยนะครับก็ถือว่าต้องถอนตัวไปน่าเสียดายฝีไม้ลายมือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้รักษาอาการบาดเจ็บหายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คืนสู่สังเวียนมวยไทย7สีอีกครั้งหนึ่งครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะน็อกยกที่4เพชรบุญชูแอสซัดปาตองนะครับที่เวทีช่อง7 สีนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ชนะน็อกยกที่3นะครับโนรายุทธสุราชที่ช่อง7 สีนะครับแล้วก็เดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายมวยรอบปูนเสือนะครับล่าสุดนะครับชกไฟแรกในรอบ8คนสุดท้ายของมวยรอบปูนเสือนะครับแพ้น็อกยกที่2เพชรดีลาเอ็มยุเด่นที่เวทีช่อง7 สีนะครับหลังจากนั้นก็รักษาอาการบาดเจ็บไม่หายนะครับจึงต้องถอนตัวจากมวยรอบปูนเสือนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับคู่นี้ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ฝีไม้ลายมือนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยนะครับบวกกับบรรยากาศหน้าเสือทีมงานคนจัดนะครับเพราะว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับดูว่าบรรยากาศดูดีกว่านะครับวันนี้บทเบียดไปแล้วก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยน่าจะดูดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศหน้าเสือ สายคนจัดดูดีกว่าแน่นอนนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็ววันนี้น่าจะเอาชนะฤทธิชัยนะครับปอพินพัฒน์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่2นะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือยกคีรีสอเพชรจำรัดนะครับหรือว่าทีเอ็นมวยไทยชื่อเก่าก็เพชรวัฒน์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับหรือว่าพฤหัสเล็กเมืองศรีมานะครับพิกัด119 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับยกคีรีนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัย 23 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ TN มวยไทยนะครับมีทางด้านนกน้อย TN มวยไทยเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาครบเครื่องเข่าในเหนียวนะครับเตะต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งขวาคอกดตีเด้งตีแข็งแรงนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก็มีแพ้คะแนนเพชรสยามจอพัทริยาที่ช่อง7สีนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ชนะคะแนนภูทอกใต้เพชรบุรีนะครับที่จังหวัดระยองนะครับในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรที่จังหวัดระยองนะครับวันนั้นยกคีรีไปเข้าเวรแทนนะครับก็ได้เปรียบน้ำหนัก2ปอนด์นะครับล่าสุดนี้ก็ย้ำแค้นนะครับชนะคะแนนภูทอกใต้เพชรบุรีที่เวทีราชดำเนินอีก1ครั้งนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้แพ้1แล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพฤหัสนี้เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัย 22 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์นะครับดูมีอาจารย์ฉลองศึกสอธนิกุลนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีเจ๊หน่อยวริดาถนัดคานะครับเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีนายกทวีปแสงกระจ่างนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับป้อมตีแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงนะครับแต่ว่าเวทพิกัดผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูใหญ่ๆกว่าด้วยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะคะแนนพระแสงเล็กสอโชคมีชัยที่เวทีตะวันนาหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเฟสเอราวันนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนราชเดชสอเพชรจำรัดที่เวทีช่อง7สีนะครับ3ฟอร์มล่าสุดชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ว่าไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงต่อยไว้เพียงแค่118ปอนด์เท่านั้นเองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายล่าสุดต่อยไว้121ปอนด์นะครับถ้าวันนี้ถ้าเปรียบเทียบกันที่เวทพิกัดนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูใหญ่กว่านะครับแล้ววันนี้ต้องชก119ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะต้องบีบน้ำหนักลงมานะครับก็ต้องมาดูวันชกกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะมาน้ำหนักสวยหรือเปล่านะครับหน้าตาชั่งจะลดหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ที่เวทพิกัดนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูเวทพิกัดดูใหญ่กว่านะครับ วันนี้บทเบียดไปแล้วก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับแต่ต้อง รอเช็ควันชั่งอีกทีหนึ่งนะครับว่าน้ำหนักมาสวยหรือเปล่านะครับหน้าตาชั่งลดเยอะไหมนะครับถ้าลดไม่เยอะนะครับผมดูว่าเวทพิกัดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูใหญ่กว่านะครับบทเบียดไปแล้วก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับเวทใหญ่กว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะยกคิรีนะครับสอเพชรจำรัดไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้ต้องรอเช็ควันชั่งอีกทีหนึ่งนะครับว่าน้ำหนัก มาสวยหรือเปล่านะครับสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับลดเยอะไหมนะครับถ้าลดไม่เยอะนี่ถือว่าน่าลงทุนนะครับเบื้องต้นมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินก่อนนะครับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือเดโชปอบริลักษ์นะครับหรือว่าเดโชเล็กปอบริลักษ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับหรือว่าอู๊ดดอนเมืองพิกัด127ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเดโชนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาครับวัย 20 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเสหนึ่งสิงห์มาวินนะครับทัชนนท์คชชาวสุวรรณเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีนายกประสงค์บริลักษ์นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับ เป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดขวาขอบปั๊มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงครับก็มีชนะคะแนนเพชรแสนแสบสจต้องปาจีนนะครับที่ช่อง7-4นะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเพชรสมานนะครับสสมานกาเมนที่เวทีช่อง7-4นะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับที่เวทีสภูมิพัฒน์นะครับในศึกรวมพลคนสกานะครับ3ฟอร์มล่าสุดก็ชนะ2ฝ่ายแล้วก็สะดุดแพ้1ฝ่ายนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมรกตนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมาวัย 20 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ศักดิ์บุรีรัมย์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโดยมีอาจารย์ฉลองศึกสธนิกุลนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเจ๊หน่อยวนิดาถนัดขาเป็นผู้จัดการครับแล้วก็มีนายกทวีปแสงกระจ่างนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเพชรมรกตนี่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีนะครับวงในปั้มตีรุนแรง3ฟอร์มล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านพันศักดิ์ววันทวีที่เวทีช่อง7-4นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนเพชร69สุราษฎร์ที่เวทีช่อง7-4 3ฟอร์มล่าสุดนี้ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับเรื่องฟอร์มการชกของทั้งคู่นี่ใกล้เคียงกันมากนะครับเวทพิกัดนี่ก็ถือว่าใกล้ๆกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินไฟสุดท้าย128ปอนด์นะครับส่วนฝ่ายแดงก็124ปอนด์นะครับก็น่าจะทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูเวทใหญ่กว่านิดๆนะครับแต่ก็ไม่มากนะครับคู่นี้จังหวะฝีมือนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับวงนอกจังหวะฝีมือดูรวดเร็วกว่านะครับแต่ถ้าเกิดประกบวงในแล้วผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเดโชปอบริลักษ์นะครับดูว่าเข่าในดูเหนียวแน่นกว่านะครับสอดแขนไล่แขนดูดีกว่านะครับโดยเฉพาะเป็นมวยเข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับผมดูว่าถ้าประกบวงในเมื่อใดนะครับทางด้านฝ่ายแดงเดโชน่าจะทำได้ดีกว่าแต่ถ้าอยู่วงนอกนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมรกตน่าจะจังหวะฝีไม้ลายมือดูรวดเร็วกว่านะครับแต่ลุ้นไปปลายนะครับลุ้นไปปลายผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดโชปอบริลักษ์นะครับประกบวงในแล้วทำได้ดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับไปปลายน่าลุ้นครับเดินปั้มจับตีล็อกลัดตีนะครับไปปลายน่าจะพลิกแซงชนะคะแนนทางด้านเพชรมรกตนะครับสิทธินายกทวีปตะพงนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดโชปอบริลักษ์ครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันนะครับช่วงหลังๆชกกับนักมวยไทยซะส่วนใหญ่นะครับ การยืนระยะไปปลายน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงแมนยูนี่หลังๆก็มีการชกกับนักมวยต่างชาติซะส่วนใหญ่นะครับมี3ยกบ้างแล้วก็5ยกบ้างนะครับก็ดูว่าแต่วันนี้ต้องชก5ยกการยืนระยะท้ายๆน่าจะเป็นรองนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินชก5ยกเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่ายืนระยะได้มั่นคงกว่านะครับคู่ที่1มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันครับ คู่ที่2นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับจังหวะฝีไม้ลายมือนะครับบวกกับหน้าเสือทีมงานคนจัดนะครับบรรยากาศดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะฤทธิชัยปอพินพัฒน์นะครับหยุดสถิติความร้อนแรงนะครับของทางด้านฝ่ายแดงไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่2ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ และคู่ที่3นะครับก็ยังมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับเวทพิกัดดูใหญ่กว่านะครับแต่ดูว่าวันนี้อาจจะถูกบีบมานะครับเพราะว่าไฟล่าสุดนี้ชกไว้121ปอนด์นะครับวันนี้ต่อย119ปอนด์นะครับถ้าน้ำหนักหน้าตาชั่งมาสวยไม่เยอะก็ถือว่าได้เปรียบเรื่องเวทพิกัดดูใหญ่กว่านะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับและคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดโชปอบริลักษ์นะครับดูว่าเข่าในดูเหนียวแน่นกว่านะครับจังหวะฝีมือวงนอกอาจจะดูเป็นรองครับแต่ประกบวงในเมื่อใดนะครับดูว่าเข่าในเหนียวแน่นกว่าทำได้ดีกว่านะครับไปปลายหน้าหลุนครับคู่ที่4ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดโชปอบริลักษ์ครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ